เจาะยางครับเจาะยางครับโอ้โห
โอ้โห
ซ้ายครับมาเดียวต่อยหมัดมา เป็นชุดครับ
นี่ไง
เหลี่ยมล้มลงไป ขออนุญาตเรียกว่ามาติเออร์แล้วกันนะครับ มาติเออร์กับทางด้านอุ๊ยเทียมฤทธิ์ครับ เอาครับ มาติเออร์เอาครับนี่ครับเจาะยางครับเจาะยางครับโอ้โห
นี่ฮะ โอ้โห
ซ้ายครับ
ว่าไงครับอาวุธเร็วแต่จะแม่นยำหรือเปล่าครับความหนักของทางนั้นอุ้ยครับมาแล้วครับมีศอกขวาไปทีนึงครับ1-2ครับยังไม่โดนครับ
ปักหลักใส่กันเลยครับกลางเวทีครับเอาครับ
โอ้ เอา
โดนหมัดเหมือนกันครับ
เตะซ้ายไป
แหมมาเยอะ
ต้องบอกว่ามาเจอนี่เหมือนใจร้อนหรือเปล่าเจ้าโอ้ยแต่ศอกขวามาทีนึงครับสองทีเอายังไงครับทางนั้นอุ้ยครับ
ซ้ายครับมาเยอะต่อยหมัดคืนมาครับอุ้ยครับยังไงอุ้ย
โอ้ เอา1 2 3 เอายังไง1 2 3มาแล้วครับ
ครับคะแนนครับทางด้านมาเดียครับก็ชนะไป2-1 เสียงครับ ในยกแรก
ดูครับอุ้ยเทียมฤทธิ์ครับก็สุมเดียวกันกับทางด้าน
แต่บนเวทีก่อนครับ บนเวทีครับแลกกันแล้วครับมาเดีย กับทางด้านอุ้ยครับ
โอ้
ยังไงครับอุ้ยโดนแล้วลองนะครับหักเหลี่ยมลงไป
อุ้ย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 ไปเลย
อุ้ยโดนเข้าไปครับอุ้ย
อุ้ย
ตอนนี้นี่ชักจะเป็นเสียงร้องเลยครับทางด้านอุ้ยครับ
อุ้ย อุ้ย
โอ้
อุ้ยอุ้ย
โอ้มี
เอามาเจอยังคงเดินครับเตะซ้ายแล้วยังไงหลุดครับโอ้โหโดนลงโทษไปฮะลูกนี้ครับดีดซ้ายไปอย่างที่บอกครับว่ามาเจอเนี่ยอาวุธเร็วครับแต่ว่าความหนักและความแม่นนะครับอีกทีนะครับปล่อยให้เขาเดินแบบนี้อย่างเดียวไม่ได้ครับมีเริ่มมีอาวุธแล้วมีศอก
โอ้โห โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มาครับมาเป็นชุดครับหักเหลี่ยมล้มลงไป
นี่ไง ตั้งหลักได้แล้วครับดูครับพยายามเดินออกหมัดออกแข้งดูครับโอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้
เข่าสุดไปเลยครับศอกขวา
คึกครับคึกครับอุ้ยคึกครับ
อุ้ยเอา
โอ้ตอนนี้นี่แข้งขวาครับมาเดียครับต้องเปิดเกมครับ
เอา
อุ้ย
เดินมีเลือดแล้วครับแต่ได้มาเดีย
เลือดมาด้วย
เจอครับแต่ว่าอุ้ยนี่ต้องบอกว่าคุมเกมแล้วนะครับ
โอ้โห
รู้ว่าตัวเองได้เปรียบครับอ้าวยังไงครับประมาทไม่ได้เหมือนกันโอ้โหศอกขวามาทีนึงครับพลิกเหลี่ยม
โอ้โห Blue Corner อุยเทียมฤทธิ์เพชรภูทอง